คลิปนี้จับ EVO สาม มาวาง วี แปด ครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนผมตั้งค่าบอทตัวนี้เป็นยากที่สุดนะครับทำไมผมถึงวาง วี แปด เจ้าคันนี้ก็คือเดี๋ยวจะไปเล่าข้างในนะครับผมไปกันเลยอ่ะนะครับก็เริ่มต้นด้วยเจ้า EVO สาม คันนี้นะครับที่เพิ่งได้มาจาก Festival Playlist นะครับคันนี้ผมแต่งตาม Initial D แต่ผมไปทำให้มันเป็นอสุรกายครับโดยการเปลี่ยนเครื่องมันเครื่องเดิมผมแต่งยังไงก็ไม่ชนะโอ้ขับยากมากนะครับอันนี้อาจจะเป็นที่ผมด้วยก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นวิธีแต่งของผมที่ผมแต่งไม่ถูกก็ได้แต่งไม่ตรงสูตรมันนะเออเอาง่ายๆนะฮะผมเลยแบบ <tsk> หมั่นไส้ว่าอยากชนะว่าทำไงดีวะก็เลยไปเปิดดูตรงเครื่องนะครับตรงของแต่งมันเฮ้ยมันมีของให้แต่งว่ะยัดอะไรดีวะเออก็เลยแบบผมก็เลยลองเปิดเปิดไล่ๆดูแล้วก็ยัดยัดไปเรื่อยๆครับไปเจอตัวนี้ครับตัวเครื่อง วี แปด ครับก็เลยแบบโอ้เฮ้ยน่าสนใจว่ะมันมีเครื่องให้วางนะครับสาม สี่ตัวหรือวางเพิ่มอีกสามตัวนะมีมีเครื่องแรลลี่หนึ่งตัวครับ หนึ่งจุดสี่ ลิตรแล้วก็เครื่อง วี แปด นะครับที่ใส่อยู่ในตอนนี้นะครับแล้วก็มี อาร์ บี ยี่สิบหก อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเดิมก็คือนั่นแหละครับเครื่องเดิมเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้เออแต่ว่าพอวาง วี แปด เสร็จปุ๊บอ่ะดูครับดูประสิทธิภาพมันครับตอนนี้กำลังจะไล่ขึ้นไปที่หนึ่งนะครับนี่ฮะไปแล้วครับเบาๆชิวๆครับก็คือแบบเออแรงแบบแรงแบบเหลือๆเออนะฮะก็ยังเบรกได้ดีนะครับก็ไปใส่เบรกมาด้วยนะครับใส่เป็นเบรกเทพเลยนะครับผมลองแล้วผมได้สูตรมาคือแต่งยังไงมันก็เบรกไม่อยู่เครื่องก็ไม่แรงก็เลยแบบเออแต่งแบบนี้ก็ได้วะเผื่อมันแบบเข้าที่เข้าทางนะครับเอาเป็นว่าแบบเฮ้ยได้เฉยนะฮะได้เฉยเลยนะครับตอนนี้ที่สามนะครับนี่บอร์ดยากสุดในเกมนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปแซงตอนไหนเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะโอเคครับกำลังไล่ไปเรื่อยๆนะครับรอบมันจะตันนะครับรอบตันแล้วเริ่มตันแล้วนะครับ วี แปด คือรอบมันต่ำมากนะครับแต่ว่ามันได้ torque เยอะนะครับอ่ะเราแซงมุมนี้ครับได้มาอีกหนึ่งคันครับทีนี้เดี๋ยวอ่ะโดนแซงคืน <laughs> โดน EVO ห้าแซงคืนครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปแซงเซริก้าด้านหน้านะครับ จี ที โฟร์ ว่าไงโอ้ขอโทษไม่ได้ตั้งใจพี่มันเข้าลายพอดีโอเคนี่นะครับก็แซงขึ้นมาได้แล้วนะครับทีนี้รถนะครับคันนี้จะรอบจัดตอนต้นนะครับแต่ว่ารอบไปอาจจะตันๆสักหน่อยนึงนะครับเบรกหน่อยเด้อนี่เด้อ <laughs> เบรกสักหน่อยนะฮะโอเคครับถ้าเครื่องเดิมมันรอบจัดนะครับแต่ว่าเครื่อง วี แปด ที่ผมวางใหม่คือรอบไม่ค่อยจัดมันจะได้กลางๆถึงปลายนะครับแต่ปลายก็จะเริ่มตันนะครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบจะเริ่มแบบอืดแล้วนะครับอ่ะแรงๆเหลือๆครับไปนะครับคันหลังก็ตามมาแล้วนะฮะนี่ครับอันนี้คือการเล่นกับบอทนะครับส่วนออนไลน์นะออนไลน์นี่ผมยังไม่ลองเอา วี แปด ไปลงนะครับก็อาจจะได้ top top อยู่ top หนึ่ง top สอง top สามประมาณนี้ครับไม่น่าหลุดคิดว่านะฮะเพราะว่าถ้าเราขับดีก็ไม่น่าหลุดนะครับคือจูนมาแล้วรถมันก็แรงแล้วนะฮะขอแค่เราขับดีๆนะครับก็ตัวนี้จะเป็นรถเครื่อง วี แปด นะครับสำหรับตัว Mitsubishi Lancer EVO สาม นะครับใครอยากให้ลองวาง อาร์ บี ยี่สิบหก ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อ่ะมาดูของแต่งก่อนนะครับ ก็ผมจะใช้นะครับที่เปลี่ยนเลย เครื่องอันนี้ วี แปด นะ อันนี้ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี ยี่สิบหก คือตัวนี้นะฮะ ก็ได้อะไรเพิ่มไม่รู้ ได้น้ำหนักหรือเปล่า น้ำหนักก็เพิ่ม <laughs> แต่ก็แรงเพิ่มนะ เออ อันนี้ วี แปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Rally นะครับ นี่เครื่องเดิม ผมใช้ วี แปด นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนอันเดิมไม่ปรับนะครับ ตัวเทอร์โบผมใช้เป็นตัวนี้ครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ supercharge อันสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวกันชนพวกนี้ไม่ได้ไปยุ่งมันครับ ปล่อยมันไปนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งมัน แล้วก็ยางนะครับ ยางผมใช้เป็น Rally Thai Compound นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ยางหน้าไม่ใส่นะครับ ยางหลังตัวนี้ผมใช้เป็นยืดสุดนะครับ สองเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็ล้อแม็กไม่ได้เปลี่ยนชอบแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ใส่นะครับ นี่เดิมเลย แต่ว่าล้อหลังยื่นมากสุดนะครับ ตัวเกียร์นะครับ เกียร์ก็ตัวนี้เป็น Street Clutch นะครับ เกียร์จะเป็นสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอร์ตเหมือนกันนะครับ Differential เหรอ Differential จะเป็น Race ครับ Race Differential นะครับ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับช่วงล่างเบรกใส่เป็นเยอะสุดครับ <laughs> คันนี้จะได้เบรกอยู่นะฮะ ลองไม่ใส่ดูก็ได้นะครับ ใครขับไหวขับเก่งจัดไปเลยไม่ต้องใส่นะครับ เอาของไปเพิ่มอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ผมใส่ ผมเบรกไม่อยู่ <laughs> หรือเป็นเพราะผมไม่ได้เล่นนานไม่รู้ อันนี้นะครับโช้คเป็นโช้ค Race นะครับ แล้วก็ anti-roll bar เป็นสุดนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่หน้าหลังสุดเลยนะครับ แล้วก็ไล่เบาผมเป็นระดับสองนะครับ โอเค หรือใครจะเอาตัวนี้ออกก็ได้นะครับ เอาเบรกออกนะครับ แล้วก็มาใส่ไล่เบาเพิ่มก็ได้ ก็อาจจะน่าจะได้ แล้วก็ไปหาอะไรลดให้มันเหลือแปดร้อยถ้วนนะครับ ลองไปหาดูนะครับ โอเค แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง เครื่องผมใส่ อันนี้กรองอากาศไม่ได้ใส่เนาะ ท่อก็เปลี่ยนนะครับ เป็นท่อเลสนะครับ แล้วก็เทอร์โบตัวนี้เป็นเทอร์โบเดิมนะครับ แล้วก็เอ่ออะไรอีกนะ น่าจะไม่มีแล้วแหละนะครับ ที่เหลือก็ไม่ได้แต่งอะไรนะครับ ก็ใส่แค่นี้สองอย่างนะครับ ใส่ท่อนะครับ กับเทอร์โบ คือแต่งมาแล้วมันก็เกินไปอ่ะ ก็เลยไม่ใส่นะครับ เกินแปดร้อยไปนะครับ โอเค ก็มาดูหน้าจูนนะครับ ก็ลมยางจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ เกียร์ เกียร์ปรับได้มีปรึ๊ดปรึ๊ด โอเค มีประมาณเท่านี้นะครับ แต่ผมว่าคลัตช์ เอ แปดร้อย ก็สักเท่านี้พอ วิ่งไม่ถึงสามร้อยหรอกนะฮะ คือมันจูนได้สามร้อยแหละ แต่ว่ามันวิ่งไม่น่าถึงนะครับ มันสุดก่อน นี่ก็ปรับเข้ามานะครับ ตัวนี้จะทำให้แบบว่ารถเลี้ยวเข้าเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองกันนะครับ ว่ายังไงนะฮะ นี่มาสุดเลย anti-roll bar ก็ซ้ายขวานะครับ สปริงเอาต่ำสุดนะครับ รถโหลดเตี้ย ที่เหลืออย่าเพิ่งปรับมันนะฮะ aero ไม่ใส่ aero ไม่ใส่ เบรกไม่ได้ใส่นะครับ differential หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อันนี้เอาออก เอาออก ตัวนี้เป็นสัก หกสิบห้า ลองดูครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถ EVO สาม นะครับ ที่วางเครื่อง วี แปด นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากได้คันไหน หรือว่าอยากให้คันนี้เปลี่ยนเครื่องนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมวิธีแต่งก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีแต่งเบื้องต้นนะครับผม สวัสดีครับ